นายครับ นายกอบตรับโทรศัพท์เขาบอกมีคนโทรมาจากโรงพยาบาล ไม่เชื่อนะไปเอาโทรศัพท์นายกอบตมาตรวจเลยนะ มีคนโทรมาจากโรงพยาบาลแต่ไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลไหนนะ เฮ้ย มึงเอาอะไรเบอร์สี่ <laughs> เบอร์สี่ ก็เอา รองผบตรเบอร์สี่ สุดท้ายก็ยกมือมีเอกอังสนันคนเดียวเนี่ยที่ที่ยกมือค้านเลย เหตุที่เอกอังสนันเนี่ยนะยกมือค้านเพราะทั้งหมดในประเทศไทยต่อไปเขาชื่อโทนี่ นะเป็นฝรั่งชื่อโทนี่นะไม่ใช่คนไทยนะเขาชื่อโทนี่ตอนนี้ก็ไม่สบายพักอยู่ที่ไหนอะอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ นะก็มีข่าวลือเมื่อเช้านี่ก็มีคนอยู่สายสายลุงป้อมนี่ก็โทรมาแต่ผมไม่บอกหรอกว่าเป็นใครบอกไปเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเขาโดนกระทืบว่าข่าวรั่วมาถึงผมได้ไงเขาบอกว่าอะไร วันที่มีการเลือกอ่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เนี่ย ตอนแรกเขางึกงักงึกงักนะนั่งประชุมกันวงเล็กวงใหญ่ตอนแรกบอก เออเราเลือกไปเลยดีไหม เพราะยังไงไงก็ได้ต่อศักดิ์อยู่ดี จะเลือกกึกกักกึกกักก็เลือกไปเลยยังไงไงก็ต่อศักดิ์นะเขาว่ากันนะนี่เป็นข่าวลือนะผมไม่ยืนยันนะ <coughs> สักพักว่าเฮ้ย เออเป็นคนหนึ่งเขาอ้างว่าเป็นนายกส่วนนายกอ่าอบตหรืออะไรผมไม่ทราบนะเขาบอกเฮ้ยไม่ได้นะมันขู่แล้วนะผมดูข่าวมันขู่แล้วเนี่ยไอ้รองหนึ่งรองสองรองสามมันบอกมันจะฟ้องผมนายกนะ มันต้องเสนอคนลำดับที่หนึ่งเฮ้ยไม่เป็นไรอย่างนั้นเราเอางี้ดีกว่า เราต้องปรึกษาพวกศรีธนญชัยทางด้านกฎหมาย เราแต่งตั้ง พลตำรวจเอกลอยรองอันดับหนึ่งมันเป็นรักษาการซะก่อนให้มันเป็นรักษาการผบตรสักชั่วโมง ที่ปรึกษาดีอ่ะที่ปรึกษานายกอบตเป็น คนด้านกฎหมายด้านศรีธนญชัยบอกเราแต่งตั้งพลตำรวจเอกลอยเนี่ยเป็นรักษาการผบตรเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหนึ่งชั่วโมง มันก็ตกลงกันบอกว่า ไอ้นายกอบตก็บอกว่าอุ้ยกูกลัวติดคุกว่ะกูเพิ่งเป็นไม่กี่วันเลยที่หมายเอ้ยกูเพิ่งเป็นไม่กี่วัน กูสาตบัดสัตว์มาแล้วเนี่ย นี่แต่กูไม่โกหกประชาชนนะวันนี้กูไม่ได้เป็นนายกเนี่ยกูพร้อมรับใช้นายเลยนายว่าไงหลังจากนั้นปรากฏว่าอะไรก็แต่งตั้ง พลตำรวจเอกลอย เป็นรักษาการผบตรหนึ่งชั่วโมงโอ้โห พอแต่งตั้งปุ๊บเป็นไงฮะไอ้ชิบหายก็ขาดคุณสมบัติจะมาจะเป็นคู่ชิงเชิงอะไรไม่ได้แล้วโอ้โหศรีธนญชัยด้านกฎหมายแม่งสุดๆเลยเนติบริกร อันนี้เป็นเรื่องข่าวลือตลกเฮฮามาเล่าให้ฟังนะ นะพอหลังจากนั้นสักพักมีโทรศัพท์ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับครับนายครับ นายกอบตรับโทรศัพท์เขาบอกมีคนโทรมาจากโรงพยาบาล ไม่เชื่อนะไปเอาโทรศัพท์นายกอบตมาตรวจเลยนะ มีคนโทรมาจากโรงพยาบาลแต่ไม่ได้บอกว่าโรงพยาบาลไหนนะ เฮ้ย มึงเอาอะไรเบอร์สี่ <laughs> เบอร์สี่ ก็เอา รองผบตรเบอร์สี่ สุดท้ายก็ยกมือมีเอกอังสนันคนเดียวเนี่ยที่ที่ยกมือค้านเลย เหตุที่เอกอังสนันเนี่ยนะยกมือค้านเพราะอะไรเป็นกตรคนเดียวที่ยกมือค้านไม่เหตุด้วย เพราะอะไรเพราะนึกถึงตัวเองสมัยจักรทิพย์ จักรทิพย์กับเอกอังสนันเอกอังสนันเนี่ยรองผบตรอันดับหนึ่ง ก็เป็นไงอกหักเหมือนกัน วันนี้จะมาย้ำรอยแค้นอีกจักรทิพย์อาวุโสต่ำสุดขึ้นเป็นผบตรนานห้าปียาวที่สุดในประเทศไทยสมัยประยุทธ์อันนี้ประยุทธ์เปลี่ยนใหม่เป็นเศรษฐา นะนายกเศรษฐานายกโทนี่เอ้ยไม่ใช่นายกโทนี่เอ้ยพูดผิดอีกแล้วแม่จะพูดผิดจริงๆนายกเศรษฐาแต่พี่โทนี่ เออ มีเศรษฐาต้องมีโทนี่ นะครับ ก็สุดท้ายก็